สวัสดีน้องๆนักศึกษาใหม่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MCT Classroom ครับกับพี่เต๋านรัชกรหิรันทวีโรจน์ครับวันนี้ยินดีมากๆเลยที่เราจะต้องมาพบกันแบบออนไลน์นะครับเพราะว่าเราไม่อาจที่จะพบกันแบบตัวต่อตัวหรือ face to face ได้นะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเรียนแต่ละสาขาตอนนี้น้องๆเนี่ยเรียนปี1นะครับจะต้องเรียนรวมหลายๆวิชานะฮะแต่ว่าเมื่อขึ้นปี2ครับน้องๆจะต้องเลือกสาขาที่ตัวเองต้องเรียนนะฮะฉะนั้นครับวันนี้พี่ได้พานะครับพี่ๆแต่ละสาขาที่จะเป็นตัวแทนมาแนะนำน้องๆในเรื่องของความรู้ที่น้องอาจจะต้องเตรียมตัวหรือเรียนรู้เรื่องของวิชาต่างๆว่าจะมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ขอพาไปแนะนำเลยว่าตอนนี้มีใครบ้างนะฮะตอนนี้ครับท่านแรกครับจากสาขา AP ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริญญาวิชัยนะคะ หรือว่าชื่อเล่นว่ามิวค่ะ มาจากสาขาเทคโนโลยีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับต่อไปเลยฮะ
ค่ะ ชื่อนางสาวอธิชาศรีกสิกรนะคะ มาจากสาขาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงค่ะ พี่อ้ำค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ชื่อนายประกรณ์ชุนาวงศ์ครับผมชื่อเล่นชื่อกรณ์มาจากสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียนะครับผม
ครับสวัสดีครับพี่นายอภิธานสุริโยนะครับชื่อเล่นชื่อเชลครับจากสาขา Creative Media Technology ครับผม
นะครับและนี่คือทั้ง4ท่านนะครับ4คนในการที่มาแต่ละสาขานะครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอางี้ดีกว่าเราผ่อนคลายกันฮะช่วงนี้โควิด -19 ทำให้ทุกคนเป็นไงบ้างฮะ
ก็โอเคอาจจะคิดถึงเพื่อนๆที่คณะบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเงาๆแต่ว่าโอเคค่ะ
คิดถึงเหงาๆ และช่วงนี้นี่เรียนออนไลน์ใช่ไหมครับแทบทั้ง4สาขาเลยใช่ไหมครับคุณ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับผม
นะครับช่วงนี้เราก็ต้องเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะครับไม่ใช่แค่น้องๆปีหนึ่งเท่านั้นแต่ว่า พี่ๆก็ต้องมีภาควิชาที่ต้องเรียนออนไลน์ฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับจะได้ผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันนะฮะเรามาเข้าสู่เรื่องเนื้อหาเรากันดีกว่านะครับอยากจะรู้ครับว่าแต่ละสาขามีการเรียนการสอนนะครับที่เป็นวิชาอย่างไรบ้างขอเริ่มที่ AP ก่อนเลยฮะ
ค่ะก็อย่างที่ชื่อสาขาได้บอกไว้เลยนะคะว่าโฆษณาและประชาสัมพันธ์ยังไงเราก็จะได้เรียนทั้งโฆษณาและประชาสัมพันธ์ในรูปแบบทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์รวมไปถึงการวางแผนสื่อต่างๆนะคะกลยุทธ์ทางการตลาดแล้วก็จะมีวิชาที่ทุกคนจะตื่นตาตื่นใจนะคะก็คือวิชาอีเวนต์นะคะ
ครับ อ่า
คือเราจะได้ทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะอย่างการคิด หัวข้อต่างๆหรือว่าธีมในงานนะคะจนถึงการประมวลผลสุดท้ายอย่างปีพี่อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
ถูกต้องครับ
ชื่ออีเวนต์ว่า No LGBT Bullying นะคะคือ
ครับ
เหมือนแนวคิดเนี่ยเราได้มาจากอยากให้คนในสังคมนะคะตระหนักถึงความเท่าเทียมกันในสังคมค่ะ
อันนี้คือคร่าวๆในเรื่องของการเรียนนะครับสาขาของ AP เพราะว่าส่วนใหญ่สาขา AP นี่ค่อนข้างจะเป็นในเรื่องของนักคิด
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะนักคิดโฆษณานะครับหรือว่านักคิด คำโฆษณาออกมาแต่ถ้าน้องๆได้ดูในเรื่องของโฆษณาบ่อยๆเนี่ยก็จะได้เห็นว่านี่แหละคือมาจากผลงานของพวกเราชาว AP
ค่ะ
นะครับต่อไปครับสาขา RT ฮะ
ค่ะในสาขาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงนะคะชื่อของสาขาก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเราได้เรียนทั้ง ในส่วนของวิทยุและในส่วนของทางโทรทัศน์ค่ะเราจะได้เรียนตั้งแต่กระบวนการในการรวบรวมข้อมูลตั้งแต่ก่อนผลิตรายการค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือตั้งแต่รวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะการเขียนสคริปต์เขียนบทต่างๆ จนไปถึงขั้นตอนในการถ่ายทำการถ่ายทำก็จะเป็น
ครับ
ทั้งในสตูแล้วก็นอกสตูนะคะ มีทั้งบันทึกเทปแล้วก็รายการสดด้วยนะคะแล้วก็ น้องๆพอน้องๆได้ รายการสดไปแล้วเนี่ยน้องๆก็สามารถเอาไปหลังการถ่ายทำได้อีกก็คือขั้น
ครับ เอาไปรีรัน
ใช่
ครับ
ในขั้นตอนของการตัดต่อนั่นเองค่ะว่าในการที่เราถ่ายทำไปมีขั้นตอนตรงไหนบ้างที่มันผิดพลาดไปเราสามารถไปแก้ไขได้ในตอนที่น้องๆทำการตัดต่อค่ะหรือว่าใส่เอฟเฟกต์เสียงต่างๆค่ะ
ครับ พูดได้ง่ายๆคือเรื่องของการทำเบื้องหลังเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาสาขานี้นะครับถ้าน้องคนไหนชอบดูรายการหรือว่าชอบที่จะดู MV ที่นี่สอนแบบนี้เลยสอนเรื่องของการทำ MV และการทำรายการทั้งรายการที่เป็นรายการสดนะครับหรือว่าเป็นรายการที่บันทึกเทปเพื่อทำตัดต่อนะครับอ่ะต่อไปฮะ MT ครับ
ก็อย่างสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียนะครับผมแรกๆก็จะปูพื้นฐานการสำหรับการใช้โปรแกรมสำหรับน้องที่เข้าสาขามาใหม่ๆแล้วก็จะลงแบบว่าพื้นฐานใน Anatomy เกี่ยวกับการปั้นรู้สัดส่วนทุกอย่างแล้วพอปีสามเนี่ยอาจารย์เขาก็จะพา หาวิชาที่แบบว่าออกไปลง ad กับลูกค้ายิงกับลูกค้าที่แบบว่าเราสามารถขายลูกค้าได้จริง แล้วก็จะมีวิชาที่ถ่ายภาพใต้น้ำก็จะไปดำน้ำด้วยใช้จริงแล้วก็จะมี อย่างแอนิเมชัน 2D และ 3D จะมีอาจารย์นอกมาสอนครับผม
ครับอันนี้ถ้าให้เราพูดกันให้เข้าใจง่ายๆนะครับเพราะว่าสาขา MT เนี่ยคือสาขาของนักออกแบบเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภาพเป็น 3D นะครับหรือเป็น 3D ก็ตามแต่นะฮะหรือว่าการออกแบบการถ่ายภาพที่ต้องใช้กราฟิกในเรื่องของการสร้างกราฟิกขึ้นมาเนี่ย สาขานี้คือสอนหมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีอาจารย์จากขั้นข้างนอกมาสอนด้วยเป็นอาจารย์ที่มีประสบการณ์จากวิชาชีพจริงๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่สาขา MT จะได้เรียนต่อไปครับสาขาน้องใหม่ของเราครับสำหรับสาขา CT ฮะ
ครับในสำหรับสาขา Creative นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ Cross Media Transmedia ก็คือ 1 ชิ้นงานเนี่ยสามารถ ลงได้หลายสื่อลง Facebook ลง LINE ลง IG โดยที่เนื้อหาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเนื้อหาเดียวกันแล้วก็เรื่องในการเป็นผู้ประกอบการการสร้างรายได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม
เป็นเหมือนสาขาที่เปิดมาเป็นน้องใหม่ที่เปิดมาเพราะว่าด้วยการตอบสนองของผู้คนยุคใหม่ในเรื่องของการที่ชอบเป็นนายตัวเองชอบคิดคอนเทนต์หรือว่าการสร้างเนื้อหาขึ้นมานะฉะนั้นสาขา CT เนี่ยน่าจะเหมาะและก็เป็นหน้าที่ชื่นชอบนะของน้องๆในยุคนี้เลยทีนี้ครับอยากจะทราบนิดนึง แต่ละท่านเนี่ย ตอนนี้เรียนอยู่ที่ปี 4 แล้ว น่าจะมีในเรื่องของผลงานหรือประสบการณ์การทำงานจริงที่อยากจะมาแชร์ขอสักคนละหนึ่งเรื่องแล้วกันครับ ขอเริ่มที่ AP ฮะ
ค่ะก็อย่างที่ได้บอกไปข้างต้นนะคะเรามีวิชาอีเวนต์อย่างวิชาอีเวนต์เนี่ยเราจะได้เริ่มตั้งแต่วางแผนกันว่าเราอยากจะทำไปในแนวทางไหนนะคะแล้วเราก็จะมีฝ่ายในแต่ละฝ่ายเนี่ยเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาต่างๆตั้งแต่การคุยงาน
ครับ
จนถึงประมวลผลต่างๆว่าอย่างเช่นเราเจอปัญหามาอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าหน้างานอะเราจะต้องแบบวิธีแก้ปัญหาเงี้ยเราจะแก้ยังไงอะค่ะ
อย่างของรุ่นของพี่มิ้วเนี่ยจัดอีเวนต์ในเรื่องของอะไรครับ
เกี่ยวกับLGBT ค่ะเป็นการอยากให้สังคมตระหนักถึงความเท่าเทียมกันค่ะ
ในเรื่องของความเท่าเทียมฉะนั้นคือมันก็จะมีเรื่องของการดำเนินงานมีการติดต่อกับ ฝ่ายโฆษณาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราจะต้องดึงลูกค้าเข้ามาเพราะว่าอีเวนต์เราก็จะมีผู้สนับสนุนรายการถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเราก็จะมีวิธีการหาสปอนเซอร์ต่างๆนะคะรวมถึงการวางแผนIMC
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะการโปรโมตต่างๆในสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเรียนอีเวนต์ของสาขาเราจะค่อนข้างครบเลย แล้วก็มีน้องๆหลายๆท่านเนี่ยที่เคยมาเรียนสาขานี้นะครับ แล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของอีเวนต์แทบจะบอกว่าอยากจะเข้ามาเรียนเลยก็ว่าได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอีเวนต์ถือเป็นวิชาที่น่าสนใจมากๆที่เป็นอีกวิชาหนึ่งที่ทำให้น้องๆหลายคนตัดสินใจมาเรียนในสาขานี้รวมถึงตัวพี่ด้วยค่ะ
แล้วก็เรายังมีรุ่นพี่หลายท่านครับที่จบไปแล้ว แล้วก็ไปทำงานในเรื่องของการจัดอีเวนต์แล้วก็มีรุ่นน้องของเราหลายๆคนเหมือนกันที่ไปฝึกงานที่นั่นด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างพี่มิ้วนี่ก็ไปฝึกงานด้านอีเวนต์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเคยลองไปทำเป็น staff เนี้ยค่ะเพื่อหาประสบการณ์ให้กับตัวเองด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในรูปแบบของการทำงานของ AP ที่เราได้ไปทำงานจริงๆนะฮะ ต่อไปครับส่วนสาขา RT ฮะ มีผลงานอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะในส่วนของสาขา RT นะคะเราในวิชาเรียนเราก็จะได้ทำหนังสั้น MV สารคดีค่ะในยกขอยกตัวอย่างในการทำ MV นะคะ
ครับ
MV เนี่ยอาจารย์จะให้โจทย์มาว่าสมมุติว่าให้ไป Copy ของ ที่ลงไว้ใน YouTube อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปหา location ให้มันคล้ายๆกับแบบนั้นตั้งแต่หา location หานักแสดง cast นักแสดงเลยค่ะแล้วก็ทำการถ่ายทำแล้วก็ทำการตัดต่อเพื่อให้ผลงานชิ้นนั้นออกมาให้เหมือนกับสิ่งที่เราก๊อปปี้มากที่สุดค่ะ
อ๋อเหมือนเป็นการเทียบกันช็อตต่อช็อตเพราะว่าเราต้องบอกว่าเวลาที่เราไปเปรียบเทียบกับเขาเนี่ยเขามีเทคนิคเยอะมาก
ใช่
มันเท่ากับว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรทำอย่างไรให้เหมือนนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการสอนโดยที่อิงแบบต้นฉบับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในสาขาเรานะคะก็ยังมีกิจกรรมใหญ่ของที่สาขาเป็นแบบว่าน้องๆอ่ะอยากเข้ามาทำก็คือเป็นกิจกรรมของ
ครับ
Funny Day ค่ะกิจกรรม Funny Day ในภายในงานนะคะก็ยังมีเป็นส่วนของ
การประกวดถูกไหมฮะ
ประกวดวงดนตรีใช่วงประกวดวงดนตรีค่ะแล้วก็ประกวดดาวเดือนของในงานด้วยแล้วก็มีการดิวศิลปินมาสร้างสีสันภายในงานด้วยค่ะอย่างปีที่แล้วที่ผ่านมาก็เป็นโบกี้ไลออนค่ะ
ครับ อ่ะแน่นอนเขาเรียกว่า Funny Day เทเวศ บอกเลยว่าแทบจะทุกศูนย์การเรียนรู้ที่อยู่ใกล้ๆอย่างเช่นศูนย์โชติเวชอะไรเงี้ยยังต้องมาเลยเพราะว่า
ใช่
แต่ละปีเราจัดกันอย่างสนุกสนานมากและรู้สึกว่าจัดต่อเนื่องเป็นปีที่18แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นตำนานของศูนย์เทเวศของเรา
ใช่เพราะว่าทุกๆทุกๆสาขาหรือว่าทุกๆคณะสนใจในงานนี้มากเพราะว่ามีศิลปินเข้ามาร่วมในงานด้วยบางคนก็แบบชื่นชอบศิลปินเหล่านั้นก็อยากที่จะมาร่วมงานค่ะ
อ่ะถ้าปีนี้ถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่มีเรื่องสถานการณ์โควิด -19 เราก็อาจจะได้จัดแต่เรารอรุ้นกันต่อไปว่าปลายปีจะเป็นอย่างไร
ใช่แล้วก็รอลุ้นกันต่อไปว่าศิลปินในปีนี้จะเป็นใครค่ะ
นะฮะ อ่ะเราก็ถือว่าตั้งหน้าตั้งตารอน้องๆที่เข้ามาใหม่บอกก็เลยว่าถ้าโควิด -19 ดีขึ้นได้เที่ยวงานนี้แน่นอนสำหรับ Funny Day เทเวศนะครับต่อไปครับสาขา MT ฮะ
ก็อย่างยกตัวอย่างอย่างสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียนะครับผมก็อย่างของผมอ่ะก็จะทำเกี่ยวกับผลิตเกมทำเกมชิ้นหนึ่งออกมาในให้อาจารย์ข้างนอกมานั่งดูแล้วก็นั่งเล่น แล้วแบบว่าจะสัมผัสว่าเด็กมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะสร้างเกมใหม่ๆเขาก็จะให้หัวข้อมาว่าเกมตัวเนี้ย
ครับ
เหมือนแบบพันแมนเนี้ยเราทำยังไงให้เหมือนพันแมนแต่โดยที่เราใช้ตัวละคร ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย map ใหม่แต่ให้มันคล้ายคลึงเกมพันแมนครับผม
อันนี้นะครับบอกเลยว่าใครที่สายเกมนะต้องมาถูกไหมฮะเราเห็นว่ามีเรื่องของเทคโนโลยี
ใช่ครับ
VR ด้วย
ใช่ครับผม
ในการสร้างเกม VR ที่เป็นภาพเสมือนจริงด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือมีอาจารย์จากข้างนอกมาสอนด้วยใช่ไหมฮะ
คืออันนี้จะเป็นทางข้างนอกทางข้างในด้วยครับผม
อ๋อคือมาสอนในเรื่องของการใช้ VR บอกเลยว่าใครชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมาที่สาขานี้ได้เลยสำหรับ MT ต่อไปครับ CT ครับผลงานที่โดดเด่นของสาขาคืออะไรฮะ
ผลงานที่โดดเด่นนะครับจะเป็นในเรื่องของละครเวทีครับผม การทำละครเวทีหนึ่งละครเวทีเนี่ยจะมีกระบวนการอย่างไรบ้าง ตั้งแต่ถอดบทความถอด จากหนังมาเขียนใหม่
ครับ
แล้วการตีความฉากแสงสีเสียงรวมไปถึงการหาตัวละคร character การเป็น acting coach การสร้าง feeling ให้น้องการจัดแสงการอะไรว่าไป แล้วก็ ในเรื่องของ วิทยากรข้างนอกที่มา
เป็นเห็นว่าเป็นอาจารย์ที่อยู่ที่จุฬาด้วยถูกไหมฮะแล้วก็เป็นคนเขียนบทละครนาคีชื่อว่าอะไรนะฮะ
ใช่ครับ อาจารย์ก๊อฟ อาจารย์สรรัตน์สุรจิรบวรวิสุทธ์ครับผม
ใครที่ชอบนาคีคำแก้วเป็นงูนะบอกเลยว่านี่เป็นคนเขียนบทนะครับที่มาสอนเองกับมือเลย นะครับแล้วก็อย่างสาขา AP เราก็ได้ร่ำเรียนบ้างกับอาจารย์ท่านนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราจะได้เรียนวิธีการเขียนบทเหมือนกันเราก็จะนำมาปรับใช้ในสาขาของเรานะคะอย่างเช่นการเขียนประชาสัมพันธ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่วิเศษอย่างหนึ่งคือของคณะเราเนี่ยคือมีอาจารย์ข้างนอกที่เป็นวิชาชีพจริงๆมาสอนด้วยนะครับเราไม่ได้แบบว่าไก่กาอาราเร่ <laughs> ต้องใช้คำไว้รุ่นนิดนึงเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยที่ได้เชิญมาเก่งจริงๆนะครับทีนี้ครับอยากจะทราบนิดนึงแต่ละท่านเนี่ยตอนนี้อยู่ปี4แล้วกำลังที่จะก้าวเข้าสู่ในเรื่องของการทำงานช่วยแนะนำหน่อยครับว่าถ้าจบไปนะครับจากสาขาของตัวเองเนี่ยจะได้ทำงานอะไรบ้างในอนาคตหรือมีงานอะไรบ้างที่รองรับเราอยู่ครับ AP ฮะ
ค่ะก็ของเรานะคะสามารถเป็นได้ทั้งนักโฆษณาแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะที่จะมีความรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์การวางแผนสื่อต่างๆรวมถึง
ครับ
Marketing Planner นะคะ Creative หรือว่าการทำอีเวนต์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Production House เราก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
ถ้าใครที่ติดตามเรื่องของการเห็นโฆษณาต่างๆนะแต่ละที่คือจะมี Production House ที่คอยทำเรื่องของโฆษณาในนี้ก็จะมีหลากหลายหน้าที่เลยนะครับให้เราได้เข้าไปสัมผัสนะครับและน้องๆเนี่ยถ้าสงสัยว่าแล้วจะเข้าไปทำงานแล้วจะเป็นอย่างไรบอกเลยว่าตอนปี4เรามีฝึกงานนะครับหรือที่เรียกว่าฝึกสหกิจที่น้องๆอาจจะได้มีโอกาสได้เข้าไปทำงานในนั้นจริงๆด้วยนะครับในส่วนต่อไปครับ
ค่ะ
RT ฮะ
ค่ะในส่วนของสาขา RT นะคะก็อย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะว่าเราได้ทำทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังถ้าน้องๆนะคะถนัดในงานเบื้องหน้าเนาะน้องๆก็จะเป็นได้ทั้งพิธีกรแบบพี่เต๋านะคะแล้วก็เป็นนักข่าวด้วย
ครับ แน่นอนฮะ ผลิตรายการด้วย
ใช่ใช่
อย่างตอนนี้ที่เรากำลังทำอยู่นะครับนี่คือรายการ MCT Classroom นี่คือการผลิตรายการจริงๆถูกไหมฮะ
ใช่ตรงนี้ที่พวกพี่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเบื้องหน้าเหมือนกันที่น้องๆทุกคนก็จะได้ลงมาทำเหมือนกันค่ะแต่ว่าในส่วนของงานเบื้องหลังนะคะน้องๆถ้าน้องๆถนัดและชื่นชอบในส่วนของงานเบื้องหลังก็จะเป็นในส่วนของตากล้องหรือว่าครีเอทีฟหรือว่าทางห้อง
ครับ ครับ
switcher หรือว่าในส่วนของเสียงแล้วก็ตัดต่อค่ะ
เราต้องบอกว่าในส่วนในเรื่องของการทำงานด้านอาชีพ RT เนี่ย น้องๆที่ได้เข้ามาเรียนแทบจะได้ทำงานจริงเลยเพราะว่าอย่างที่เรากำลังถ่ายทำกันอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นรุ่นพี่นะครับแล้วก็เป็นรุ่นน้องด้วยซ้ำที่มีความสามารถแล้วก็ดึงขึ้นมาทำงานฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เรียนรู้เรื่องของการทำงานก่อนที่จะไปทำงานจริงๆด้วยทำให้เรามีประสบการณ์มากและใครชอบเบื้องหลังมาที่นี่เลย RT นะครับยินดีต้อนรับหนักไหมฮะเรียน RT
ถามว่าหนักไหมมันก็หนักในขั้นตอนของกระบวนการถ่ายทำอะค่ะที่เราจะต้องหา location หานักแสดงแล้วก็ในเฟรมต่างๆภาพต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะ
พูดง่ายๆคือถ้าใครสายลุยใครสายลุยชอบนอนน้อยนะครับวัยรุ่นนอนน้อยต้องมา
ใช่ค่ะ
RT แต่ MT นี่ก็ไม่ธรรมดาเรื่องนอนน้อยเหมือนกันเพราะถ้าดูจากพี่ประกรณ์ก็
ธรรมดาครับ
ไม่ค่อยได้พักผ่อนในส่วนของ MT ครับถ้าจบไปไปทำงานอะไรได้บ้างฮะ
ก็อย่างของ MT นะครับผมจะเป็นการพวกผลิตสื่อแอปพลิเคชันทำได้ด้วยผลิตเกมแล้วก็ทำฝ่าย CG เป็น green screen ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นแอนิเมชัน 2D และ 3D สายนี้ 2D และ 3D ส่วนมากคนจะเป็นนิยมมากกว่าเพราะเป็นง่ายอะไรอย่างนี้มันไม่เหมือนแบบว่าต้องมานั่งเขียนโค้ดอะไรแบบ
ครับ
ยุ่งยากครับผม
ด้วยความที่ MT เหมือนเป็นนักออกแบบด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับที่ออกแบบความคิดสร้างสรรค์ถ้าใครที่ชอบขลุกอยู่กับคอมพิวเตอร์ต้องว่าอย่างนี้ได้ไหมฮะอยู่กับคอมเยอะ
ประมาณนึงครับผมบางคนก็ไม่ชอบมันก็มี
ๆอ๋อก็มี
ครับผม
ถ้าใครที่ชอบออกแบบชอบเอาความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในหัวของเราเนี่ยออกมาเป็นชิ้นงานแนะนำเลยต้องมาสาขา MT
ครับผม
ครับต่อไปสาขาน้องใหม่ของเราครับจบไปทำงานอะไรได้บ้างครับสำหรับ CT
ในสายงานของ Creative นะครับจบไปทำอะไรได้บ้าง ในมันจะมาสืบเนื่องจากอีก3สาขานะครับก็ถ้าเป็นสายของ RT จะเป็นในเรื่องของ Production เนาะ แล้วก็สาย AP จะเป็นในเรื่องของ Marketing การเป็นผู้ประกอบการการสร้างรายได้สายของ MT ก็จะเป็นในเรื่องของ อินโฟกราฟิกการทำกราฟิกการ Basic Animation พวกนี้ครับแล้วก็ มาถ้าเป็นสายอิสระก็คือ Influencer ครับยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์เว็บเพจอะไรอย่างนี้ครับผม
ค่อนข้างจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นนายตัวเองนะเพราะว่าการที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยบอกก็เลยว่าที่นี่ก็มีการบอกเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไร get แนวทางถ้าเราอยากจะเป็นคนที่สร้างคอนเทนต์เก่งๆสร้างเนื้อหาเก่งๆเนี่ยมันจะมีวิธีคิดที่มันเป็นระบบมากยิ่งขึ้นฉะนั้นใครรู้สึกว่าพี่หนูเอาหนูหน้าตาสวยนะหนูอยากดัง ถ้าอยากได้แนวคิดดีๆในเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาขานี้พร้อมบอกคุณเสมอถูกไหมฮะ
พร้อมครับผม
แล้วบอกเลยว่ารายได้ของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตอนนี้แรงมากนะอย่างเช่นคุณแม่สิตางบัวทองจับจุดได้จะจับคอนเทนต์ตัวเองได้ปุ๊บดังทันทีเลยนะฉะนั้นสาขา CT เนี่ยก็จะมีอาจารย์หลากหลายวิชาที่จะมาบอกเราว่าในการที่เราเหมือนจะเป็นนายตัวเองหรือจะเป็นนักคิดนักสร้างคอนเทนต์นะครับที่ครบเครื่องในตัวคนเดียวต้องทำอย่างไรที่นี่มีบอกนะครับเอาละต่อไปนี่คืออย่างที่ได้บอกไปข้างต้นนี่คืออาชีพคร่าวๆเพราะว่าถ้าเราไปเจาะลึกในเรื่องของสายอาชีพจริงๆมันมีเยอะมากถูกไหมฮะต่อไปครับเราได้รวบรวมในเรื่องของ Q&A ครับที่เราจะมาถามพี่ๆแต่ละสาขานะครับที่น้องสงสัยกันนะขอเริ่มที่ RT ก่อน RT ครับในเรื่องของการเรียน พอพูดถึง RT ปุ๊บเรารู้สึกว่าเป็นเบื้องหลังแล้วมันต้องมีเรื่องของอุปกรณ์ถ้าไม่มีกล้องสามารถเรียนได้ไหมฮะ
จริงๆ ถ้าน้องๆไม่มีกล้องมันไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าน้องเรียนกันต่างห้องหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วถ้าเพื่อนยังไม่มีวิชาในการเรียนวันนั้นน้องๆสามารถไปยืมเพื่อนได้หรือว่ารุ่นพี่อย่างพวกพี่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็บางคนก็มีกล้องสามารถมาขอยืมกันได้ค่ะแต่ว่าที่สำคัญก็คือของคณะเราเป็นการยืมได้เลยไม่ว่าจะเป็นกล้องในรุ่นต่างๆที่น้องๆอยากเอาไปใช้ค่ะแล้วก็หรือเป็นอุปกรณ์ต่างๆนอกจากกล้องด้วยที่เป็นไวเลสเป็นไฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องๆสามารถยืมของทางมหาลัยได้ค่ะ
ครับ บอกเลยว่าพอน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่า ทำไมพี่พูดว่ายืมมันง่ายจังเลยคะยืมเพื่อนได้เหรอยืมพี่ได้เหรอต้องบอกว่าคณะเราเนี่ยค่อนข้างกระทัดรัด แล้วก็เวลาเดินผ่านไปผ่านมาแทบจะรู้จักกันทุกคนฉะนั้นจะมีเรื่องของความสนิทชิดเชื้อและพอเข้ามาแต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการรู้จักพี่รู้จักน้องฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเราเข้ามาแล้วเราเหมือนจะเป็นแกะดำนะครับเพราะว่าพี่ๆน้องๆแต่ละคนเนี่ยคือช่วยเหลือและ support เราเสมอถ้ามีปัญหาบอกกันเลยว่าปรึกษาได้เลยไม่ต้องกลัวเรื่องอุปกรณ์ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับต่อไปขอทำสาขา AP แล้วกันนะครับ AP ครับ พอพูดถึงสาขาการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ เรื่องพูดดูต้องเด่นขึ้นมาเลยและถ้าคนพูดไม่เก่งหรือว่าพูดไม่ค่อยได้เนี่ยสามารถเรียนได้ไหมฮะ
จริงๆแล้วถ้าถามถึงความจำเป็นว่าเราจำเป็นจะต้องพูดเก่งไหมถ้าเรามีพื้นฐานในการพูดมาก่อนเงี้ยค่ะเราก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าน้องคนไหนเนี่ย ไม่กล้าที่จะพูดหรือไม่กล้า
ครับ
ที่จะแสดงออกนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราเนี่ยยังไงสุดท้ายเราต้องมาเรียนพื้นฐานใหม่กันอยู่แล้วนะคะ
อ๋อมีการปรับพื้นฐานใหม่
ใช่ค่ะเพราะว่าในการพูดแต่ละอย่างเนี้ยค่ะมันมีรายละเอียดยิบย่อยแตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการ present หน้าห้องคุยงานกับลูกค้าหรือการเป็นพิธีกรเงี้ยค่ะ
อ่ะแน่นอน มีอาจารย์สรัญญามังคลาคุปบอกเลยว่าอาจารย์ท่านนี้เก่งเรื่องของการปรับบุคลิกภาพถูกไหมฮะ
เราจะ ใช่ค่ะเราก็จะได้เรียนบุคลิกภาพเพิ่มด้วยค่ะ ตั้ง
ไม่ต้องกลัวเลยใช่ไหมว่าถ้าพูดไม่เก่งหรือว่าไม่สามารถที่จะกล้าแสดงออกได้ถึงขนาดนั้นเราจะค่อยๆไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าในแต่ละรายวิชาอย่างเงี้ยเราจะได้มีการ
ครับ
present ไม่ว่าจะเล็กๆน้อยๆหรือไปถึง project ใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ความอายของเราเนี่ยค่ะลดน้อยลงอยู่แล้ว
แน่นอนเพราะว่าต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าตัวพี่เต๋าเองก็เรียนสาขา AP เหมือนที่มิว
ค่ะ
present แทบจะทุกคาบเลย
ใช
เพราะว่าอย่าลืมครับเพราะว่าในเรื่องของการ
่
present เรื่องของการสื่อสารมันเป็นทักษะสำคัญในเรื่องของการเข้าสังคมซึ่งสาขาโฆษณาและประชาสัมพันธ์ของเรานี้สำคัญมากที่จะต้องใช้
แน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างเช่นการพบปะกับลูกค้าแน่นอนอยู่แล้วว่าในรายวิชาเราอย่างเงี้ยจะมีการได้ลงทำงานฝีมือกับปฏิบัติกับลูกค้าจริงๆอยู่แล้วนะคะ
ครับ คือมีลูกค้าจากข้างนอกเป็นผู้ประกอบการมาดีลกับเรา
ใช่ค่ะเราก็จะมีวิธีการพูดยังไงบีบงานกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่ะนี่ก็คือ ถามว่าถ้าในเขาเรียกว่าถ้าในหนึ่งห้องสมมติหนึ่งห้องมี40คน ก็ต้องอาจจะมีคนพูดเก่งบ้างเราอาจจะไปซึมซับจากเพื่อนหรือว่าเราฝึกกับเพื่อนก็ได้
ใช่ค่ะอย่างน้อยเราจะมีการช่วยเหลือกันอยู่แล้วอย่างพี่อย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
พัฒนาตัวเองจากการดูพี่เต๋าอยู่แล้ว
อ่ะขอบคุณมากฮะอันนี้คือเราอวยกันอยู่สองคนนะ
ค่ะ
<laughs> ต่อไปครับสาขา MT บ้างดีกว่าครับ
ครับ
ก็น้องถามมาว่าถ้าวาดรูปไม่เก่งเนี่ยเรียนได้ไหมคะ
เรียนได้ครับผมคือ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกคือสาขาเราจะมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับการวาดรูปอนาโตมีอะไรต่างๆครับผมแล้วก็
ครับ
คำถามนี้ผมก็เจอมาเยอะสำหรับรุ่นน้องที่ผมมาเรียนแรกๆเขาก็มาถามว่าวาดรูปไม่เก่งมันจะเป็นยังไงอ่ะผมก็บอกเขาเสมอว่าศิลปะมันไม่ผิดมันไม่มีถูกครับผมเพราะเราต้องแบบว่าปลูกฝังมันมาตั้งแต่แรกแล้วมันก็ซึมซับ
ศิลป์ เหมือนศิลปะมันไม่มีกรอบแค่
ใช่ครับผม
เราหาตัวตนตัวเองให้เจอและถ่ายทอดมันออกมาให้มันเป็นศิลปะแบบเรา
ใช่ครับผม
อันนี้ลึกซึ้งมากและอีกเรื่องหนึ่งครับในเรื่องพอพูดเรื่อง MT เนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้องมีเทคโนโลยีที่มันแบบต้องทันสมัยไหมอย่างเช่นคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยฮะต้องมีไหมฮะ
คือสำหรับน้องที่ไม่มีสามารถใช้ของที่คณะ
ครับ
ได้นะครับผมเพราะคณะสามารถเขา support เราอยู่แล้วว่าอย่างเวลาเรียนน้องก็สามารถใช้ในห้องเรียนได้ครับผมแต่เวลานอกเวลาเรียนอ่ะน้องสามารถใช้ได้ที่ตึกวิริยะ ชั้น3เขาเรียกว่าห้องเซลล์มันจะมีคอมที่แบบว่า ทางมหาลัยเขาจัดเตรียมให้ใช้สำรองเวลาเด็กไม่มีครับ
และอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของ MT เนี่ยเขาก็มีการเรียนที่เป็นกลุ่มด้วยฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องอุปกรณ์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมบางทีเราก็อยู่กับเพื่อนเพราะเราส่วนมากเราจะทำงานเป็นทีมมากกว่าครับผม
เรื่องของการทำงานเป็นทีมฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าอุปกรณ์ไม่มีจะเรียนได้ไหมนะไม่ต้องกลัวเลยถ้ามีใจแล้วก็เข้ามาก่อนละกัน
ใช่ครับผม
นะ โอเคต่อไปครับส่วนสาขา CT ฮะ พี่คะหนูอยากดังจังเลยค่ะคุณพี่หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์มีการสอนอย่างไรบ้างครับสำหรับยูทูบเบอร์
สำหรับสาขาพี่นะครับเขาก็จะเชิญยูทูบเบอร์จริงๆมาสอนเลยในเรื่องของการคิดเนื้อหาคอนเทนต์กระบวนการทั้งหมดการหาการคำนวณรายได้การหาแรงบันดาลใจอย่างนี้ครับ ประมาณนี้
อ่า คือพูดง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าบางทีหนูเกิด4เกิด8หนูอยากถ่ายวิดีโอพี่หนูไม่ดังเลย ไม่ต้องกลัวถ้ามาที่นี่เขาจะสอนตั้งแต่ปูพื้นฐานตั้งแต่กระบวนการคิดเลยนะครับก็บอกกันเลยว่าอ่ะอาจจะได้เป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้เราได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในอนาคตก็ได้นะครับนะนี่ก็ต้อง บอกว่าขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะฮะ
ครับ
ที่มาแชร์ข้อมูลในวันนี้บอกกันเลยว่าวันนี้น้องๆเนี่ยได้ข้อมูลที่เยอะมากๆเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าพอตั้งแต่ตอนนี้น้องๆเรียนเนี่ยตอนนี้เราจะเป็นวิชาหลักก่อนเป็นวิชาหลักของแต่ละสาขาไปนะเพราะว่าตอนนี้ด้วยความที่เป็นโควิด -19 ด้วยทำให้หลายๆครั้งในการเรียนของเราอาจจะไม่ได้มาสัมผัสความรู้สึกจริงๆของการเรียนวิชาหลักฉะนั้นครับค่อยๆหาตัวเองไปเรื่อยๆฮะพี่เป็นกำลังใจให้เพราะว่ายังไงน้องๆก็ต้องเลือกสาขาอยู่ดีและพี่เชื่อว่าน้องๆต้องหาสาขาที่ตัวเองชอบเจอแน่นอนขอให้น้องๆสู้ต่อไปนะครับเราจะจับมือผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอกล่าวคำลาไปก่อนครับเราเจอกันใหม่นะครับในรายการหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ด้วยปีกแห่งฝันจะเป็นพลังเคลื่อนไหว เชื่อมความเข้าใจให้โลกและผู้คน จะบินให้สูงไม่หวั่นกับแดดลมฝน พวกเราคือสื่อสารมวลชน ราชมงคลพระนค ภาคภูมิใจที่จะประกาศตัวตน ว่าเราคือสื่อสารมวลชน ราชมงคลพระนคร เราคือสื่อสารมวลชน ราชมงคลพระนคร